ไปไหนครับแอลกอฮอล์เอาไปไหนครับอ้วน Teddy เอามาให้แม่เอานี้ไป Teddy Teddy อันนี้ไปลูกอันนี้ไปอ่ะให้แม่มาน้อง Teddy โอ้ยเอาแอลกอฮอล์ไปทำอะไร ฮะเอาแอลกอฮอล์ไปทำอะไรครับเอาไปทำอะไรครับ ฮะหนูจะเอาไปทำอะไรลูก แอลกอฮอล์ทำอะไร อ้วนไหมแม่มาอันนี้ไปมา เร็วเปลี่ยนกันเร็ว มาลูกมา Teddy เอามาเร็ว มาเปลี่ยนกันเร็วคนเก่งเร็วมา มาให้แม่มามาแม่ขอน้อง Teddy Teddy เอานี้ไป เอาแอลกอฮอล์มาให้แม่เดี๋ยวนี้นะ Teddy ไม่ใช่ของเล่นลูก อ่ะนี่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 เอากระดูกกระดูกก็ได้กระดูกที่ว่ามาลูกมามันไม่ใช่ของเล่น Teddy เอากระดูกไป Teddy ไม่ใช่ของเล่นนะแอลกอฮอล์นะ เอาไปทำอะไรน่ะ เอามาให้แม่ก่อน Teddy ทะลึ่ง เอาไปไหนลูกเอาไปไหน มาอันนี้มา Teddy Teddy เอาไปไหนอันนี้มาลูกมาแม่ขอมา มาเร็วมาเร็ว Teddy ไม่เล่น ไอ้ Teddy เฮ้ย มันจะกินไม่ได้นะลูกมาเอามาเร็ว Teddy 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 ป๊าป๊า ป๊าป๊ามาเอาที่นี่แอลกอฮอล์อะไรวะป๊าป๊าทิ้งไว้ทำไมวะเนี่ย กระดูกไปลูกมามามาเปลี่ยนกันเปลี่ยนพูดผิดเลยเนี่ยมา Teddy Teddy ขอมา คนเก่งมาเปลี่ยนกันแล้วลูกเร็ว มาเร็วมาเร็วคนเก่งแล้วหนูมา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 โอ้เก่งจังเลยมาลูกมา มาเร็วเอากระดูกไปเร็ว Teddy เอากระดูกไปเร็ว เดี๋ยวลูกแล้วเอากระดูกไปเร็วคนเก่ง Teddy ครับเดี๋ยวแม่ไม่รักนะ มาเร็วนี่กระดูกเร็วน้อง Teddy หกมาแล้วนะเฮ้ย ไอ้อ้วน เอาไปไหนดูดิเอาไปไหนอะจะเอาไปไหนอะไปซ่อนไหนอะแอลกอฮอล์มันจะสามารถทำอะไรได้หรืออ่ะซ่อนเลยซ่อนเลย อ่ะซ่อนดิซ่อนดิแม่ไม่ตามแล้วเบื่อแล้วอ่ะ อ่ะไม่ตามแล้วเบื่ออ่ะ แลกเปล่าแล้วแต่ ไปเลยเอา อยากเล่นด้วยเนี่ย มาลูกนะมาเปลี่ยนกันแล้ว Teddy ครับมัน โอ้หงุดหงิดเนี่ยไอ้อ้วนเอ้ย ฮะ มันได้แต่ที่ไหนล่ะนี่ ได้แต่ที่ไหนเอากระดูกไปแล้ว แลกกันคนเก่งนะครับนะคนเก่งของแม่มานี่ นี่